Chapter 2-3
Yes, but there will be other opportunities.
โอเค
Sheva to headquarters.
สวัสดีจ้า
part ที่เหลือ part ที่5
There's a high probability that Irving is on his way to an oil field in the marshlands.
มั้ง โอเค
สวัสดีห้าสวัสดี
We're rejoining Delta Team and heading there now.
ห้า
Joining Delta Team เรากำลังไปหา Delta Team เหรอวะ
We got company.
โอ้
They don't let up, do they?
มีแขกมา
เพื่อนมาหา
Do what you gotta do
โอ้โห เพื่อนเหรอเนี่ย ไม่นับว่าเพื่อนแล้วมั้งแกปานนี้นะ
Guns will overheat. If that happens, we'll be an easy target till they cool down.
ไปจ้า ไปจ้า ปะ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 เอ๊ะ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 
เอฟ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 
เกือบเกือบเอ้ยอย่า เก็บเลือดรถแต่ละมึง กัปตันสโตน
โอ้มาแล้ว
อ๋อ คนที่คุยกับเรานี่อยู่นี่คือกัปตันสโตนใช่ไหมเนี่ย เพิ่งรู้ อ๋อ ไอ้นั่นโยกหัวใหญ่
What does all this have to do with Ouroboros?
โอ้ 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 no not good
Looks like the only way we're getting answers is from Irving.
แล้วอะไรมันระเบิดวะ เฮ้ย เฮ้ย
รถรถรถ
เฮ้ย เราสามารถยิงโมโลทอฟได้เวลามันปามา
เพิ่งรู้เหรอ
เออดิ โอเค อู้อุ้ย อุ้ย ได้ป่าวะ อุ้ย ไม่ลดเว้ย
ได้ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่ใช่ไหม
เช็คพอแล้ว ใช่ใช่ใช่ได้อยู่
โอเค ระดมยิงก่อนตอนเนี้ย
ยิงมอไซค์ไว้ยิงมอไซค์ไว้
โอ้โหโอ้ รู้สึกว่าจะมาเยอะ ไอ้ดำ เออ เออ เออโอ้ย
โอ้
ล็อกเลยผม โยกหัว โอ้ อีกรอบ ไปสิ ไป ไป ลงไป อย่า ไปเลย ไป เอ้ย เอ้ย ปาไม่ถึง ปาไม่ถึงหรอกไอ้น้อง
ยิงสกัดโมลอทอฟให้อยู่เนี่ย
Thank you ที่สกัดโมโลทอฟให้
Got some sharp curves up ahead.
เฮ้ย เอดี้
Hold on tight.
โว้โว้โว้ not good เรากำลังสู้ ไอ้บ้า มันร้อนอะไรตอนนี้ อะไรอะ ตบอะไรวะ
ไม่ไม่ไม่ไอ้รถไอ้ปืนร้อนเนี่ย
อ๋อ ปืนร้อน ก็ปืนร้อนจริงๆอะ เออ ก็ต้องหาเย็นๆมาปะล่ะ
เออ
เอ้ย ขนาดคิดยังบอกเลย เยี่ยม เนี่ย มุกนี้เยี่ยม โอ้
มันหมายถึงการยิงเมื่อกี้หรือเปล่า
เอาเหรอ แต่ว่าเราเคลียร์กับรถบัสก่อนดีกว่า
Trying to ram us into the river.
ไป
อยากเล่นเดดพูลมากเลยนะบอกตรงๆเลย
แต่ว่ามัน stream มันไม่เอาขึ้นเลยดิ
อยากเล่นเดดพูลอ่ะ ใช่ ก็เลยอดเล่นเลย
ไม่รู้ว่าทำไม ไม่รู้ทำไม คุณพอจะทราบไหมครับว่าทำไมครับ มีสาระหน่อย
มันไม่รู้อะถ้ารู้จะถามไหมล่ะ
เอาเผื่อรู้ไงเผื่อหลอกให้ถามเอาเข้าสู่ cutscene
ไม่รู้ไม่รู้อะ ไม่รู้จริงอะ ไม่รู้จริงๆอันนี้ไม่รู้
เปิดไฟแล้วจ้ะมืดแล้ว ว้าวว้าวว้าว อาปากหวอ
นี่ปกตินานมากนะเนี่ยกว่าจะมาถึงกูเลยเนี่ย
อะไรนะตอนนี้ไม่ได้ยินเสียงเกมแม่งดังมาก
ใช่ไหม ใช่ใช่
เฮ้ยสะพานว่ะสะพานขาด
เอาละกดดี
จับแน่นๆ เฮ้ยโอ้โหเดือฟ้าจังอาย
ๆโอ้โห ได้คะแนน10 เต็ม 10เลยนะเนี่ย
<laughs> โอ้รอดรอดจ้ะ
ฟาสสิบชวนไปเล่นแน่ๆเนี่ย
นี่มัน <laughs> เอ้ยแต่ว่าคนขับตายว่ะ คนขับตายว่ะ
เออได้ดิ
เดี๋ยวแป๊บนึง มา เห็นไหมบอกแล้วว่าตาย นี่มันดูไม่ดีเลยเนี่ย
อือฮึ
สภาพศพเกินกาไปหมด BSAA ทั้งนั้น คนของคริสเดดฟิล
คิดส่งใครมาตายหมดเลยนะ
ตัวเองก็รอดอยู่คนเดียว
อืม แต่ภาคนี้รู้สึกชิวว่ารอดนะ
อันนี้เป็นผัวเมียกันอย่างนี้แน่เป็นแฟนกัน
รู้สึกว่า
ระวัง
จอร์จจะชอบชิวว่านะ
จอร์จนั้นมันแค่แอบชอบโอ้โห ตีนเต็มๆคนขับ
นี่มันญาติไอตัวภาคสี่ป่ะเนี่ย
น่าจะใช่นะ น่าจะใช่ญาติตัวภาคสี่เพราะมันตัวคล้ายๆกันเลย มองซ้ายมองขวาครับ ใครเอาเหนียวไก่กูไป อย่าให้กูรู้นะ
เฮ้ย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 มันจะเอาใต้ดาบอะ
เฮ้ยมึงยกขนาดนี้มันยังไม่รู้สึกตัวอยู่เหรอชีว่าเมื่อกี้เนี่ย โอ้บ้าเอ้ย รอดไข่ครับ
อุ้ย ไปเร็ววิ่ง
ไปไปไป
มันซ่อนอะไรวะ มันห้อยอะไรวะน่ะ
กูไม่รู้เหมือนกันนี่ไปที่รถ เนี่ยผมหาตอนนี้มากเลยรู้ว่าทำไม อย่าดูชื่อว่านะ
กระสุนไม่มีเหรอ
นี่ไง <laughs> ผมโคตรหา
แล้วไอ้ปืนมันกำลังเตรียมยิงไง
อ๋อ เออใช่ใช่กำลังเต็มยิง ยิงกันยิงกันโอ้โห ดูหน้ายักษ์แล้วฟินมากเลยเมื่อกี้เนี้ยที่ยิงหน้ามันอะ หน้ายักษ์ฟินมากอะ อย่าปืนร้อนปืนร้อน ยอดเยี่ยม
มาร้อนอะไรตอนนี้
ปรสิตปรสิต ข้าเอาทางขวาเองเองเอาทางซ้ายไป อ้าวเวน ไปไหน เดี๋ยวแล้วใครเขามายิงอะไรมาเนี่ย ไม่รู้จักเวลาเลยมายิงเนี่ย เฮ้ยตีนไม่เอาตีนไม่เอา โอเคตายหนึ่งตัว ตีนไม่เอาจ้ะตีนไม่เอา โอเค
โอ้ยปืนร้อน โอ้ยโทษ
แล้วมันร้อนเลยตอนนี้เนี่ย
ลืมดู
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรดีได้ที่
มา
ปืนข้ายังไม่ร้อน ปั๊บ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 โอเคแสดงว่ากินเย็นๆมา
หายร้อนละหายร้อนละ
ทำไมเงียบตลอดเลยเวลากูเล่นมุกอะไรเงี้ย เอ็ดดี้
ไม่ค่อยกล้าเล่นด้วย
เอ็ดดี้อีกรอบ ยังไงเล่นด้วยไหมล่ะ ตีนอย่ายกให้ค้ำอย่ายกค้ำหัวผู้ใหญ่ อย่ายกค้ำหัวผู้ใหญ่ไม่ดี เอาเซครับเซลงงัง ที่ผายจะโดนลิขสิทธิ์เขาอีกไหมเนี่ยกู part ที่สี่ก็โดนไปแล้วรอบนึง
เออ สมน้ำหน้ามัน
เอฟเฟกต์แค่เอฟเฟกต์ในเกมอะ เอ็ดดี้
เฮ้ยเกือบแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้ของทุนแรงมันไม่ดีนะจ๊ะ สู้ไม่ได้ก็ยอมแพ้ไป แล้วกูยิงอะไรวะเนี่ยกูมองไม่เห็นอะไรเลย
เฮ้ย ต้องยิงแล้วผ่อนด้วยนะเนี่ย
แล้วส่งเดือนเท่าไหร่ผ่อน อ่ะก็บอกว่าผ่อน
ต้องการจะเล่นอะไรแหละ
ไง
ต้องการอะไรจากสังคม
ต้องการว่าผ่อนนี่เดือนละเท่าไหร่สังคมเขาต้องการถาม มาทีละต้นเลยมามึงเอ้ย โอเคเยี่ยม
สกัดให้แล้ว
โอเค จะกัดทำไมยิงอย่างเดียว
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวรอมันนอนก่อนเดี๋ยวจะเอาน้ำมันไฟแช็กไปเผาบ้านมันแล้วกัน
<laughs> เฮ้ยเราพูดเล่นด้วยกันนะไปอะไรมากดูเย่แตกแล้วเต็มหลังเลย
อะไรแตก
หมายถึงปรสิต
อ๋อ
ทำไมมึงชอบ
เอาไอ้ห่านั่น ขับรถกูอีก
มันเป็นเรื่องธรรมชาติครับ โอเค
รถกูซื้อมาแพงนะเนี่ย
เฮ้ยกูจำได้คนขับมันซื้อมาไม่ใช่เหรอวะ มันเอามาไม่ใช่เหรอ
มันเป็นของหน่วยเราไม่ใช่เหรอ
อ๋อก็ถือว่าเป็นของเราด้วย เห็นสร้อยคอครับ
Where are you, Josh?
จอร์จนายอยู่ไหน
น่าเจ็บไหมชื่อว่าถามหัวจัง
เชื่อว่า
Back out.
เราไม่มีเวลา มา
What about you?
ดูที่นี่นะ ไม่นายพูดอย่างนั้นล่ะ
I've got a personal stake in this.
A personal stake?
อะไรอะ
Chris, look around. We should both get the hell out of here.
ดูสิ
I'm not here just for the mission.
What are you talking
เผื่อมีใครจะรอด มันไม่มีใครรอด หรอก
A while back, I received some intel that my old partner was still alive. At first, I didn't know what to think. But when I saw the data file from Delta Team, I knew for sure.
ขนาด Data ทีมยังตาย
That woman in the data file.
มันชื่อเดลต้าหรือดาต้าที
เดลต้าหรือ Data ไม่รู้กู
Are you even sure that's the same person?
อ่านว่า Data
We were partners.
แต่มัน อาจจะเป็นเดลต้าเนี่ย
Wait!
เดี๋ยว
อะไร
Wait!
ไม่เอา
เดี๋ยว
You're not going alone!
200กูมันจะคืน
ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ
<laughs> ไม่ใช่เหรอ
อะดีๆอะดีๆเมื่อกี้บอกว่าอะไร
Wait!
I don't have much time.
ก็แบบว่า
คริสเดี๋ยว
ยังไงคิดบอกว่าอย่ามาเครียดกับไอ้เรื่องพวกนี้เลย เราควรจะไปต่อ
My people are dying.
อะไร แบบนี้เพราะว่าคิดมันผ่าน ประสบการณ์มาก่อน
Sure about this? A second ago, you were ready to
เรื่องจริงใช่ไหม
run.
I can't just turn my back and walk away.
ใช่ การ เสียพรรคพวก การเสียคู่หู
There are no more orders from here on in.
อะไร ประมาณนี้ น่าจะใช่นะ
It's just us.
เดี๋ยวนะไอ้ด่านต่อไปนี่เรา ต้อง
To the end.
บุกจระเข้ใช่ ไหม
Now let's get moving.
ก็น่าจะประมาณนั้น
งานเข้าละ
เฮ้ย เราสามารถทำให้มันเป็น Fast and Furious ได้ ทำให้แบบเร็วแรงทะลุนรกได้
แน่ใจเหรอให้กูขับเนี่ย
เออ แน่ใจ
คิดไม่ถามสุขภาพกูสักคำเลย
ไปแล้วจ้า <laughs> ไป โอ้โห แล้วเรือมันเอามาจากไหนวะ เฮ้ย สั้นแท้
มันจอดอยู่เทียบท่าไง
อ๋อเหรอ โอ
แถมไหม้
เฮ้ย ทำไมวันนี้คิดถึงค่าเยอะจังวะ101เนี่ย เต้โหดสัตว์
แถมไหม
โหดสัตว์
ไง101เถอะ กระจอกไอ้น้อง
เออ โอเคครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับ chapter นี้ก็สวัสดีครับ
บายจ้า